สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการหนุนใจรายวัน พระธรรมในเช้าวันนี้ที่ได้อ่านไปอยู่ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด
พระองค์ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต นี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง สัตว์ในป่าทุ่งจะให้เกียรติเรา คือหมาป่าและนกกระจอกเทศ เพราะว่าเราให้น้ำในถิ่นทุรกันดาร และให้แม่น้ำในที่แห้งแล้ง เพื่อให้น้ำดื่มแก่ชนชาติผู้ที่เราเลือกสรร คือชนชาติที่เราปั้นเพื่อเราเอง เพื่อเขาจะกล่าวคำสรรเสริญเรา
ในพระธรรมตอนนี้พระเจ้าได้บอกว่าอย่าจดจำ สิ่งที่ล่วงไป แล้วนั้น เมื่อเรามาใคร่ครวญถ้อยคำของพระเจ้ามันเป็นเรื่องจริงว่าบางครั้งสิ่งที่เราควรจะจำ เราไม่จำแต่สิ่งที่เราไม่ควรจะจำ เรากลับจำมัน และพระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่าบางครั้งสิ่งที่เราจำแล้วมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ปรารถนาให้จำนั้นมันสร้างบาดแผลให้เรา มันสร้างความรู้สึกที่แย่มันสร้างความรู้สึกที่ขมขื่น ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาทุกคนมีอดีตใช่ไหมบางครั้งเราผูกติดอยู่กับอดีตที่เจ็บปวดหรืออาจจะเคยโดนหักหลังหรืออาจจะอกหักหรือจะมีบาดแผลจากคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราเก็บสิ่งนั้นไว้ในใจเนี่ยพระคัมภีร์ได้พูดว่ามันมันเป็นรากขมขื่น แล้วมันก็สร้างปัญหาและสร้างความเจ็บปวดให้เราเพราะฉะนั้นการที่เราจะก้าวสู่ ก้าวไปข้างหน้าได้ นั่นหมายความว่าเราต้องเอาสิ่งที่มันถ่วงชีวิตของเราหรือความจดจำที่ย่ำแย่หรือ ความรู้สึกเก่าๆความคิดเก่าๆที่มันบั่นทอนชีวิตของเรา เอาออกไปเราไม่สามารถจะวิ่งไปข้างหน้าในขณะที่เรายังแบกภาระต่างๆหรือความเจ็บปวดต่างๆไว้ในร่างกายของเราเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ได้หนุนใจแล้วว่าเมื่อ สิ่งที่เป็นพระพรหรือเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือให้เราก้าวไปข้างหน้าให้มองพระพรของพระเจ้ามองสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างมองน้ำพระทัยมองแผนงานมองไปรอบๆนะ สิ่งที่พระเจ้าสร้างพระองค์ว่าพระองค์จะทรงทำสิ่งใหม่แน่นอนสิ่งใหม่เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่เอาสิ่งเก่าออกไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาสิ่งเก่าออกไป เราจะเห็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นให้มองหาสิ่งใหม่โดยเฉพาะมองไปที่พระคำของพระเจ้ามองไปที่พระสัญญามองไปที่ พระเจ้าของเราว่าพระองค์มีพระประสงค์และปรารถนาให้เราทำอะไรแล้วก้าวไปในน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ